ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ก็พูดกันถึงเรื่องเตือน คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นคำสอนที่ตักเตือน คือเตือนเรา คนเราเนี่ย มีสมาธิธรรมชาติ เขาเรียกว่าเอ่อ เขาเรียกว่า สมาธิหรือเรียกว่าสติและสัมปชัญญะ เมื่อมีสมาธิแล้วก็มีสติ แล้วก็มีสัมปชัญญะ สัมปชัญญะนั่นคือความรู้ตัว เมื่อเราขาดสติเมื่อไหร่ เราก็จะต้องทำในสิ่งที่มันเกิดการผิดพลาด เมื่อมันมีสติเมื่อไหร่ เราก็ทำในสิ่งที่ ดำเนินไปตามถูกต้องอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเตือน เตือนเมื่อพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานนั้น พระองค์ก็ได้เตือนว่า อัปปมาเดนะสัมปาเดถะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม คำนี้นั้นเป็นสิ่งที่ มีค่าเหลือเกิน สำหรับมนุษย์ทั้งหลาย ถ้าหากว่ามนุษย์ทั้งหลายตกอยู่ในความประมาทแล้ว มันก็ทำให้เสียหาย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ทรงตรัสไว้ว่าปมาโดมัจจุโนปดัง ความประมาทนั้นเป็นทางแห่งความตาย ตายในที่นี้มีอยู่สองอย่างตายสิ้นชีวิตแล้วก็ตายจากคุณงามความดี เมื่อเราประมาทแล้วเราก็ทำผิดศีล เมื่อเราประมาทแล้วเราก็ไม่ทำสมาธิ เมื่อเราประมาทแล้วปัญญาก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็อยู่ในอำนาจของความโลภความโกรธความหลง ความโลภนั้นมันมีแรงมาก ความโกรธนั้นมันมีแรงมาก ความหลงนั้นมันมีแรงมาก แรงเหล่านี้มันเป็นแรงที่ฉุดกระเอ่อเรียกว่าฉุดกระชาก ให้เราไปตกอยู่ในความโลภ ความโลภนั้น คือไม่รู้จักประมาณ เมื่อมีภรรยาหนึ่งแล้วก็ต้องการจะมีต่ออีกมีต่ออีกเรื่องมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องความประมาทขึ้นมา เนี่ยแล้วมันเป็นความโลภ มีทรัพย์สมบัติเท่านี้ก็ไม่พอพยายามจะหา ไม่ว่าจะเป็นทุจริตสุจริตทุจริต ก็ทำไปเมื่อทำไปแล้ว แม้ได้เงินมาแต่ถ้าหากว่ามันเป็นการทุจริตแล้ว มันก็ทำให้เกิดความเสียหายทั้งตนและบุคคลผู้อื่น ไม่ใช่ว่าจะเสียหายแต่เฉพาะตนอย่างนั้นอย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่ายังจะต้องเสียหายไปถึงผู้อื่นเพราะอาศัยความโลภ ความโลภนี่ถ้าหากว่าอยู่ในคนธรรมดาก็แล้วไป ถ้าอยู่ในคนที่มีอำนาจ หรือมี สิ่งที่สามารถจะครอบคลุมได้ ความโลภอันนี้มันก็ก้าวไกลควบคุมไป มากมาย แล้วก็ทำให้ความประมาทอันนี้ แตกออกเป็นวงกว้าง แล้วเขาก็จะโลภไปมีที่สิ้นสุด เมื่อเป็นเช่นนั้น เขาก็ลืมศีลธรรม ลืมสมาธิลืมภาวนา ลืม หลายๆอย่าง คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเตือนว่าให้พอเหมาะพอดี เราทำมาหาเลี้ยงชีพเราก็ทำพอเหมาะพอดีทำตามกำลัง ไม่ให้โลภเกินไป เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะอยู่ได้ด้วยความเป็นสุข อีกอย่างหนึ่งก็คือความโกรธ ความโกรธนี้เป็นตัวปัญหา เมื่อไม่ได้สมความประสงค์ หรือว่ามีใครมาขัดขวาง ในการที่จะดำเนินการแล้วก็เกิดความโกรธ พอความโกรธเกิดขึ้นมาแล้ว ผู้ที่ขวางทางเรากลับมีอำนาจทำให้เรานั่นเสื่อมถอย ก็เลยทำให้ความโกรธนี้ทวีแรงขึ้น เมื่อแรงขึ้นแรงขึ้น ก็กลายเป็นการแสวงหาพรรคพวก เมื่อแสวงหาพรรคพวกก็ได้พรรคพวกมากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เลยกลายเป็นวงกว้าง ในการที่จะทะเลาะกัน หรือในการที่จะผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน มันก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นก็อาศัยโทสะ เพราะฉะนั้นโทสะตัวนี้ จึงติดตนตามตัวไปทั้งชาตินี้และชาติต่อไป มันเป็นเรื่องที่จะ ทำให้เกิดความทุกข์ ทั้งตัวเราเองด้วยทั้งคนที่เราไม่ชอบด้วยมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า โกทางคัตวาสุขังเสติ เมื่อเราฆ่าความโกรธได้แล้วนั่นมันจะเป็นสุข ตรงกันข้ามเมื่อเราสะสมความโกรธไว้มันก็เป็นทุกข์อย่างนี้มันจะเป็นทุกข์เราอยู่ไหนก็เป็นทุกข์เเพราะ ความผูกพยาบาทเพราะความมาฆาตเพราะความจองเวร นึกอยู่ว่าเราเป็นคนถูกคนอื่นเป็นคนผิด แล้วก็มาทำลายทำร้ายเราเราก็ทนอยู่ไม่ได้ก็ต้องต่อสู้สารพัดที่มันจะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เรียกว่ามีผลมาจากความโกรธทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่าให้ฆ่ามันซะ โค โกรธังคัตตวาสุขังเสติเมื่อฆ่ามันได้แล้วนี่เราจะเป็นสุข นี่เรียกว่ากิเลสตัวที่สอง และทีนี้กิเลสตัวที่สามก็เรียกว่าตัวโมหะ ตัวโมหะนี่คือไม่อยากฟัง อสุตังไม่อยากฟังอทัสนังไม่อยากเห็น คือไม่อยากเห็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่อยากฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าหลงไหล อยู่แต่ในลาภในยศหลงไหลอยู่แต่ ในสิ่งที่ปนปลืออะไรต่างๆเหล่านั้น เขาเรียกว่า กิเลสกามอะไรต่างๆที่มันพัวพันเข้ามา มันก็ทำให้เกิดความหลงมากยิ่งขึ้น แล้วหลงยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่ากลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ เลยไม่รู้จักว่านรกจะมีหรือสวรรค์จะมี บอกว่านรกก็ไม่มีสวรรค์ก็ไม่มีนี่ก็เรียกว่าหลงกันไปใหญ่ เมื่อหลงกันไปใหญ่อย่างนี้แล้วไอ้ความหลงอันนี้ทำให้เกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิขึ้นมา เมื่อมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ทำบุญไม่เป็น มันก็สร้างทานขึ้นมาไม่เป็นสร้างศีลขึ้นมาไม่เป็น สร้างภาวนาขึ้นมาไม่เป็น อย่างนี้เป็นต้น เพราะความหลง และกิเลสความหลงนี่มันก็รุนแรง ถ้าหากว่าเราไม่หาทางแก้ มันก็จะรุนแรงไปจนกระทั่งกว่าจะสิ้นชีวิต ทีนี้เมื่อสิ้นชีวิตด้วยความหลง มากมายบุคคลพวกนั้นก็จะต้องไปสู่ทุคติ ต้องไปได้รับความลำบากอีกหลายภพหลายชาติอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นคำสอนที่ตักเตือน หมายความว่าตักเตือนพวกเราให้เดินหนทางไป ทางที่เราจะไปทางชีวิตเราเนี่ยที่จะเดินทางไปเนี่ยเราจะเดินทางยังไง ถ้าหากว่า เราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า หูตาก็ไม่สว่าง พอเรามีคำสอนของพระพุทธเจ้า หูตาก็สว่างขึ้น ก็สามารถที่จะเดินหนทางไปอ๋อนี่เราจะต้องให้ทำบุญทำทานอ๋อนี่เราจะต้องรักษาศีล อ๋อนี่เราจะต้องภาวนา เมื่อเป็นเช่นนั้น ชีวิตอันนี้ก็จะผ่องใส ชีวิตอันนี้ก็จะมีค่า เราก็เกิดมาไม่เสียที ถ้าหากว่าเราไปถูกเอาชีวิตที่ไม่มีค่าเราเกิดมาก็เสียที ในระยะชีวิตของเราก็ไม่มีอะไรนอกจากเราจะให้กิเลสมันครอบคลุมตัวเราแล้ว ก็อยู่ในความโลภก็อยู่ในความโกรธก็อยู่ในความหลง แต่หากว่าหูตาสว่างแล้วละพวกนี้ได้ เเราก็ไม่โลภไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร เราก็ไม่โกรธไม่ต้องไปเดือดร้อนใครและไม่เดือดร้อนตัวเองด้วย เราก็ไม่หลงเราก็สามารถพาชีวิตของเรา ไปในทางที่ถูกต้องได้ เมื่อชีวิตของเราเดินไปในทางที่ถูกต้องแล้วความสุขในชาตินี้และความสุขในชาติหน้าก็ย่อมเกิดขึ้นสวัสดี
สาธุ